สวัสดีเจ้าทุกคน ปูพามาขึ้นดอยแหมแล้วเจ้า ปะเห็ดผึ้งหวานเจ้า ดอกแรกของวันนี้ หัวแตกเลยเจ้า โอ้โห มันขาดฝนเนาะเจ้าเนาะ ดูกะ อุ้ย ดีใจเจ้า เสาะต่อเจ้าเสาะต่อ ปะดอกนี้เจ้าคน นี่ แต่มันเฒ่าแล้วเจ้า โอ้โห เสียดายอ่ะ มาจ้าแหมแล้ว อืม ป้านนี่แหมเจ้า หัวแตกเหมือนกันเลย โอ้ งามเจ้าดอกนี่ ว้าว ยังอ่อนอยู่เจ้าดอกนี่ ว้าว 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 ป้านี่เจ้าใกล้ๆกันเลย นี่ ไอ้ยะ ดอกนี่ก็งามเจ้า ว้าว มีแหมก็จ้า กุคนป้านี่แหมดอกเจ้า อุ๊ย ดีใจแต้ ว้าว ยังงามเลยเจ้า ยังอ่อนอยู่ นี่ ป้าเห็ดผึ้งแม่มดเจ้า นี่ เอาได้ก็จ้า โอ้ เดี๋ยวเราไปเฉือนก็ได้นะเจ้าเนาะ <laughs> โดนแทะ นี่ กุคน ดูดอกนี่เจ้า ปาด บานแล้วเจ้า วี เสียดายขนาดเจ้า ปาด ดูขาเจ้าโดนแทะแล้ว อุ้ย นี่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  จี่มันเจ้าดอกน้อย ไอ้ยะ เอ้ย แห้งเจ้า มันขาดฝน หัวแตกเลย นี่ เดี๋ยวเราไปสำรวจแหมเตือนนะเจ้าเนาะ อุ๊ย เสียดายขนาดดอกนี่ กูคนเจ้า ปู่ป้าเฮ็ดนางฟ้า แต่มันสูงเจ้า ดูกะ หุย เสียดายอ่ะ ดูกะเจ้าบนหันก็มีนั่น เอาหมด หันก็เจ้านั่นน่ะ อุ้ย เสียดายมันอย่างมาขึ้นสูงแต่ว่า เดินมาปะเฮ็ดมันปูเจ้า โอ้ เสียดายขา นี่ มีดอกเดียวเนี่ยเจ้า มีแหมก็จ้า เฮามาตัดขากันเจ้า ดูเห็ดมันปู นี่ ประเดิมเม็ดใหม่เจ้าวันนี้ งามนะเจ้าเนาะ น่าจะมีหลายๆดอก อันนี้เห็ดผึ้งแม่มด โอ้ งามเจ้า ดู บะมีหนอนเลยเจ้า ดูดอกนี่ ได้ก็ อุ้ย เป็นแมงเจ้า ดูกะ ใจบัดได้เจ้า มันแห้งเนาะ มันขาดฝนเจ้า ฝนบ่ตกหลายวันขนาด นี่ อันนี้พอใจได้เจ้า หัวแตกเลย ดอกนี้งามเจ้า นี่ ดอกนี้ก็งาม สายเข้าเจ้า <laughs> งามโดนแทะตรงนี้น้อยบ่เป็นหยังนะเจ้าเนาะ ว้าวยังอ่อนๆอยู่เลยเจ้าดูกาขาวโจ๊ะโพะเลย ดอกนี้อู้ดอกนี้ก็งามเจ้า รอหึมฝนมันตกดีๆเนาะเจ้าเนาะ ฝนมันทิ้งช่วงเมินขนาด ป่าก็แห้งแห้ง โอ้งามเจ้าดอกนี่ นี่ เดินมาป้าเห็ดหูหนูเจ้า ฮะ นี่ อุ้ย ยังงามอยู่เจ้า มันคงจะออกตลอดนะเจ้าเห็ดหูหนูถ้ามันได้ฝนเนาะ ดอกน้อยเจ้า ยังสดอยู่เจ้า นี่ หอยมันเท่าเจ้า กูคนเจ้า ปู่ปะเห็ดนางฟ้าแอมแล้วเจ้า อุ๊ยตื่นเต้นเจ้าดีใจขนาดเลย ดูก่ายังอ่อนๆอยู่เลยเจ้า ว้าวหวานขนาดเลยวันนี้ อุ๊ยเก็บเลยเจ้าเก็บเลย อุ๊ยตื่นเต้นแต่นะนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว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  อ่อนๆเลยเจ้าป๊าดมางามแต่ เป็นช่อเลยเจ้าดูก่ะ อ่อนๆเลยเจ้าดู อุ้ย ติดใจเจ้า ดูนี่ดอกน้อย ว้าว ใกล้ๆเจ้าใกล้ๆ โอ้โห ดูกับเจ้า โอ้งามมางามแต่งามว่ะ อ่อนๆเลยเจ้า ขออวดเห็ดกำเตอะ <laughs> เฮ้ยตื่นเต้น อันนี้เราละไว้ก่อนนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูแฮมเตอร์ นี่เอาเอา ออกไปออกไป ว้าว นี่ เดี๋ยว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  เอากิ่งไม้ออกได้ก็จ้า อุ้ยมันทับซะ นี่ งามเลยเจ้า เดี๋ยวปูไปฝั่งนั่นก่อนเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปูข้ามมาฝั่งนี้แล้วเจ้า ว้าว โอ้โห งามงาม ว้าว งามแต่เจ้าดูกะ ตื่นเต้นเจ้า โอ้โห งามขนาดเลย มีท่านนั้นเห็นน้อยเจ้า นั่น ท่านนี่เหี่ยวเจ้า เอ้ย ป้านี่แหมเจ้า แต่มันนี่แล้วเจ้า เหมือนแมงมันแทะเจ้า เนี่ย ดู หนอนนะเจ้าแมง ดูตัดนี้เจ้า โอ้ย อันนี้ยังงามอยู่เจ้า เดี๋ยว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  เดี๋ยวปูขอถ่ายรูปกันเจ้า โอ้โห งามเลยเจ้า เหมือนดอกไม้เลย มีตั้งหลังตัวเจ้า เอาได้ก็จ้า โอ้อันนี้ยังอ่อนเจ้า ยังงามเลย ว้าวอู้ขาตุ้ยขนาดเจ้า ว้าว งามเจ้าดูกะ โอ้ยมาดีใจขนาดเจ้าวันนี้มานมาน นี่โดนแทะเจ้า ปะนี่แหมเจ้า แต่แมงมันกินแล้วเจ้าหนอนมันแทะแล้ว ดูกะ นี่ ทุกคนเจ้า เห็ดผึ้งหวานเจ้า โหเท่าแล้วดูกะ โดนแทะหมดเจ้าอู้เสียดายเนาะ เออ ดูหอยกะเจ้า เสียดายแต่ เอามาดูจ้าเนาะเจ้าเนาะดูกะ อู้หลายดอกเลยตัดนี่ เสียดาย ตัดนี่แหมเจ้าดูกะ โอ้ย สองดอกเลยตัดนี่ อู้แต่เฮามาตันมันหนา สี่ห้าดอกเลยเนาะเจ้าเนาะ อุ้ยเสียดายแต่ ถึงบ้านแล้วเจ้ากุคน นี่ เห็ดของเฮาวันนี้เจ้า ดีใจขนาดเลยดูกะ ได้ทั้งผึ้งหวานเห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้า งามๆเลยเจ้าอ่อนๆเลยนี่ เออได้นักเลยเจ้าดูกะ งามขนาดเลยเนี่ยดูขามันงาม งามขนาดเจ้า ว้าว อ่อนๆเลย โอเคเจ้าเดี๋ยวปะกันคลิปหน้าเนอะเจ้า สวัสดีเจ้า